ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชาน
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยน้องสาดีกันเนาะซึ่งมื้อนี้น้องตุ๊กเป็นวันที่14ของเดือน8ดีใจมากเลยวันนี้ได้จกยางค่ะ <laughs> ดีใจมากเลยวันนี้ต้องเหนื่อยอีกละคือวันนี้เหนื่อยมากเลยซึ่งเราจะมาจกยางทุกคนตอนนี้จกได้ในหนึ่งอะเนาะเราจะใช้มือเปล่าในการจกเพราะว่า เรามีวิธีในการไม่ให้มือเหม็นด้วยนะคะคือจะไม่บอกค่ะเรื่องนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ก็พ่อกำลังไปเอาคู่ขึ้นมาเก็บเนาะ ไก่ของตุ๊กคายออกไปก็คือเงียบๆเงาๆนิดนึงเนาะอย่างแต่ไก่แม่กับเป็ดแล้วก็ไก่น้อยเป็ดน้อยเนาะ แม่น้องตุ๊กจกทางไหนวะอีแม่น่าจะจกทางพุ้นเนาะน้องตุ๊กจะจกฟางนี้เนาะ ซึ่ง บางทีไม่น้องตุ๊กก็ได้จะไปค่ายางนะพอแต่ว่าเบิ่งก้อนบางทีก็จะบ่ไปเนาะเพราะว่า ขาเวียกไล่เมื่อนี้จกกัน3คนมีพ่อน้องตุ๊กแล้วกับแม่เนาะส่วน น้องไฮเกอร์หันไปฝากไว้นำ คนฮู้จักหรือว่าเพื่อนบ้านเราเองค่ะเพื่อน อย่างมู่แม่น้องตุ๊กเองเนาะซึ่งเพิ่นเอาน้องไทเกอร์ให้เนาะ นี่หาก็กินข้าวแล้วเนาะ จกยางอันนี้ยางน้องตุ๊กเนาะ ออกดีอยู่ทุกคนยางวันนี้ แต่ว่า ช่วงหลังๆ 2-3 มื้อหลังมานี้เนาะคือมันมีฝนมาก็เลยเมื่อวานนี้บริกีดแต่ว่าช่วง 2-3 มื้อหลังไปหันละกะ ฝนตกเป็นบางเทื่อบางมือเนาะ กะบางมือกีดบางมือบริกีดก็ถือว่าออกดีจะถามอีพ่อว่าอย่างนี้ได้จักมีดละพ่อ อย่างนี้ได้จักมีดละพ่อ อย่างได้8มีดทุกคน ถ้าเป็นยุไทย7มีดขึ้นไปจึงสามารถขายได้เห็นบ่ โอ้ถ้าเป็นยุไทยไม่ต้อง7มีดขึ้นไปหา8มีดเนาะจึงสามารถขายได้แต่ส่วน อยู่ลาวนี่เท่าไรมีดก็ขายได้ทุกคน4-5 โลก็เอาไปขายได้เนาะโลนึงก็เอาไปขายได้เท่าใดก็ไปขายได้ เขาไม่จำกัด อ๋อ แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ขี้ยางเปื้อนเนาะพ่อลูกตุ๊กเป็นคนที่แบบว่า กินมากสาลีเนาะคือพ่อลูกตุ๊กเป็นคนที่ เพิ่นเป็นคนที่รักษาขี้ยางไว้อย่างงามคือบ่ให้ขี้ยางหันเปื้อนหรือว่ามีอย่างมีใบไม้มีอย่างตกใส่เลยเนาะเพิ่นเป็นคนที่แบบ รักษาขี้ยางได้สะอาดเนาะ เดี๋ยวตุ๊กขอโตจกขี้ยางก่อนทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ได้ขี้ยางถือว่ามันชุดนี้ยางออกดีเนาะพ่อเนาะ
อืมเอาใครงวด
แม่นเดี๋ยวจะให้พ่อเพิ่น ย่อไปเอาใส่ลอยบ่
เอาใส่ล่อแล้ว
เอาไปคู่นั้น คู่เนี่ยสิจกรอนี่
เอาใส่ล่อแล้วค่ะ อยู่ไปไว้พูด
นี่อีแม่จกอยู่พุ่นเนาะ เห็นหรือเปล่าคนน้อยๆผู้นั้น นี่ทุกคนตอนนี้เราจะน้องตุ๊กจะถ่ายเป็นขั้นตอนในการจุกหม้อใส่ฮอตใส่เนาะนี่ คือแถวหนึ่งได้คู่หนึ่งเนาะทุกคนยางน้องตุ๊กคือมันออกดีแหงเนาะพ่อเนาะ แถวหนึ่งได้คู่หนึ่งเลยเนาะ
เอาใคร
เอาไข่ก็แต่ละเทือค่ะว่างวดนี้ออกดีกว่าพอ
แถวหนึ่งเต้าไปต้น
แถวหนึ่งสาวไปต้นแถวหนึ่งคู่หนึ่งเนาะ
30
โอ้น้ำ นี่ทุกคนคือคู่หนึ่งได้ประมาณเท่านี้เนาะ แล้ววันนี้ก็ไล่แถวอยู่ดอกล่ะ อีแม่กระจก มันได้แม่นี่ก็ได้มันจึงได้อย่างตัวเอง
โอ้ยแม่นี่มั่นอยู่แล้วผมมันยางหับจ้างแห้งมั่นถ้าบ่พอบ่มั่นนี่บ่
แม่น
พอใจหับจ้างก็ได้
หาเงินเนาะ
หาเงินเด้ บอกก็เลี้ยงลูกบ่เยอะ
เป็นขอบแม่เว้า
ย้อนแม่มั่นหั่นแหละพ่อตัวจังเอา
ย่า แม่มั่นพอจึงเอาว่าสั้น ว่าเป็นตาหัวเนาะ ย้อนแม่มั่นพอจึงเอาเด้อทุกคนจื้อไว้ <laughs> ผู้หญิงต้องมั่นในก้อนผู้ชายจึงเอา
โอ้ผู้หญิงเขาก็ต้องมั่นเลยเนาะเป็นผู้หญิงผู้หญิงขี้คานเพื่อสิไปเอา
เอากับมั่นก็แม่
เออลูกก็มั่นแม่ก็ไปว่าลูกคาน
<laughs>
แต่ว่ากินปูนหอนทอง
คิดบุญทอง
ย่าลงไปเอาลูกพูดนะบัด
เฮาสิเจอลงไปเลยแล้วจึงจะขึ้นมา โอ้เดี๋ยวสิย่างลงไปเอาขึ้นมาย่านยอขึ้นมาบร้อน
ย่างลงไป
ย่างลงไปเนาะ
ย่างลงไป
เดี๋ยวพอลองตุกกะจกไอเตรียมมาก็ไปทอกแถวมองคุณเนาะมันจะมีว่างมองนึงที่เป็นหญ้างามๆเขียวๆอย่างนั้นพอจะไปทอกไว้มองนั้นเนาะ เพื่อบ่ให้มันเปื้อนเวลาทอกสัญญาถ้าเราทอกขี้ดินอย่างละมันจะมีขี้ดินติด ใส่ยางเรามันจะให้ยางเปื้อนแล้วเวลาเราไปค่ายแล้วจะทึกเพิ่นตำนี้ว่ายางคือเปื้อนแทนนั่นแนวนี้อะไรทุกคนเราต้องรักษายางให้สะอาดเนาะ ทุกคนนี่คือขี้ยางที่จกมาแต่ว่าอย่างอีกโลหนึ่งพอกำลังเอามาเนาะ เอา
เก่งขนาดเนาะ
<laughs> ได้ไล่นะสนิทไหมเนาะ
เออได้ไล่กันผ่านๆมา
มันแล้ว มันได้ไล่ก็มันพันมา8:30
ช่วยให้
9 โมงแล้วบ่
ยัดอยู่พอมายกป้านั้น10 โมง11 โมง
ไปก่อนแล้วเด้อ เก็บก้อนเก็บฐานรถ
ไม่ท่าเธอหรอก
บดนึงบดนึง
เมื่อย
เจ็บเอ็นค่า
ได้ว่าจีถูก
ประมาณนั้นนะ
หวังว่า
200 กว่า
จะได้4 ถุง มื้อนี้ราคายางน่าจะอยู่ซ้ำเก้าเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ติดปกติแล้วถ้าเปลี่ยนราคายางเดี๋ยวเพิ่นก็จะติด แต่เอาไปค่าแล้วนี่ราคายางเขาเดี๋ยวพอ
2,200
8,300
แปดฮะ
8,300
8,300 8,300เงินไทยจะถูกอยู่ประมาณ32เนาะ
ประมาณนั้นนะ
32 บาทเนาะ
31 32
ลายเนาะ ขึ้นลาย สูงสุดก็4,000 5,000เนาะแม่เนาะ เออน้อยสุดเนาะแม่เนาะต่ำสุดเนาะ4,000 5,000ไผไม่อยากน้อยก็ บ่ค่อยได้แต่ส่วนหลายคันเป็นยางไทยแล้วมันจะออกดีกว่ายางอันจีนเนาะ คนก็เลยเริ่มนิยมปลูกยาง นี่นะคะทุกคนน้องตู้ลงมาเก็บสวนทางกล้องนะคะก็เจอน้องกุ๊กกิ๊กกำลังจกยางอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ คือใส่โซแบบนั้นเหรอ ยุงกินข้าเบิด ตอนนี้น้ำเมืองมาจนเต็มเลยทุกคน เบิ่งนี่แต่ว่าน้ำเข้าหน้าอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้กาบ่เป็นดำแล้วเนาะมันกามันกกใหญ่แหงละ เดี๋ยวน้องตุ๊กขอจกยางหานี้ก่อนเนาะเราจึงค่อยไปหายางน้ำพ่อเดี๋ยวเพิ่นจะมาเอายางเดี๋ยวเรามาท้าเบิ่งกันว่ายางจะได้จากเป่าเนาะ นี่ทุกคนอันนี้มันยางของเอลี่เนาะได้4 เป่าอู้ เดี๋ยวเราจะไปค่ายดอแล้วเราจะไปแวะเอายางเขาก่อน นี่ นี่อันนี้ยางน้องตุ๊กเนาะได้4 เป่าคือกันเลย อ้ยหยอ เฮาสินั่งใส่นอกบัดนี้ยองโคโลอยู่หั่นแหละ
นั่งถึงนั่งทั้งขี้ยางหัว
หอมฝนอีหลี
แกล้งใครแน่มื้อนี้ เดี๋ยวไปก่อน ตอนมันสิ โอ้ เดี๋ยวไปเอาหัวเขาเด้อ ยก
อันนี้ออกทางเด้อออกทางป้ายบ้านหินซ้อเลยวะ
เออออกหินซอเลย
อ๋อ
เดี๋ยวคอยแจงหัวเขาเด้อ
อือ
นี่นั่งตรงกล่องฟืนนี่ โอ้นักเติบได้งวดนี่500 โลไล่ใส่500ก้อนนี่ สิฮอดบ่ นักเติบได้งวดนี่ ยางลงไปมีน้ำเบิดแถวนั้น
นี่ พอจับกล้องให้ดึงเดี๋ยวลองซื้อเลยอะ เป็นเท่าวะ เอาอยู่พุ่นแหละอยู่หันแหละอยู่หันแหละ ไปขายยาง
8 เป๋า
เป็ดเป่าอะ
8 ถุง
ได้คนละสี่เป่า อุ้ย ปอเกือบเงิบเหมือนกันเนาะ เกือบไม่ได้โพละเกือบไม่ได้โพละ นั่งนี่
ได้200ปลาแล้วนี่เนาะ วันนี้เนาะ200 กว่า
ไอ้ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะไปค่ายเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ น้องตุ๊กไปค่ายกับคนเดิมเดี๋ยวเรา
เจอข้างหน้านะเขา
เอาพ่อโคตร
ถนนข้างหลังของเขา
อ๋อเจอแล้ว
มียางมาคือกันดอกสีมาคือกัน ยางแก้ยางก่อน
เดี๋ยวเราจะไปค่ายแล้วเราเดี๋ยวไปทาเจอกันอยู่ มองไข่กันเลยทุกคน นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ฮอดมองขายยางแล้วนะคะ คือ กลิ่นมันแรงมากเลย กลิ่นมันแรงมากเลยทุกคน โอ้อะ กลิ่นมันแรงมาก ป้าทุกคนเบิ่งขี้ยาง มาไล่ๆเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้น้องตุ๊กกา ขายยางแล้วเพียมหอยเดี๋ยวเขาจึงเมื่อเฮือนกันเนาะเดี๋ยวจะไปเบิกสีหน้าพ่อแม่กันเมื่อเวลาเขาได้เงิน ยางน้องตุ๊กได้อยู่2 ล้านเนาะ ยางของเอลี่เพราะโคทันได้อยู่2 ล้านคือกันแต่ว่ายางน้องตุ๊กจะได้หลายกว่าเนาะได้หลายกว่าหน่อยนึง นี่เนาะ เดี๋ยวมาเจอกันยังไงกันเลยทุกคนเดี๋ยวจะอธิบายกันเนาะ2 ล้านนี้เงินบาทก็จะถึกอยู่ 8,000เนาะ
อันตามมันเด็กอันนี้มันแม่อะไรหัวเนาะ รวมอยู่นาอันบดก้อยอันนี้เนี่ยพอเราเอาติดลงแล้ว จัดเข้าปอ
อืมแต่ยานแท้
แคทอีบอก
แท้ได้บอม นี่ทุกคนตอนนี้น้องตุ๊กมาอยู่นี่เนาะคือน้องตุ๊กทาพ่อมาฮับซึ่งเพิ่นไปเอายางออกให้คนอื่นอยู่เนาะซึ่งน้องตุ๊กนางทาพ่อมาฮับซึ่งพ่ออยู่เหือเพิ่นเนาะ คือตอนนี้อยู่กับพ่อกี้พ่อแฟดนางทาเหือแฟดเนาะพ่อกี้กำลังเจ็บขาเนาะ
บายดี
สบายดีไอ้แฟดเพิ่นกลับไปเอายางออกเนาะ พ่อกี้บ่ได้ไปเอาออกนำเพราะว่า
ไปบ่ได้
เจ็บขาเนาะ
ขานี่
โอ้
รถเอ็ด
รถเอ็ดให้
บ่แม่นพอเอ็ดได้รถเอ็ด
รถเอ็ดให้
รถเอ็ดให้
โอ้ ไอ้แฟดสองคนเหรอ
กับไอพีกับไอพี
อ๋อไอพีเออไอพีมาก่อนเนาะ
มือในเมืองละ
เอิ้นกับเมื่อใบแท้
เขาเฮาไปเอ็ดเวียกไป
อ๋อ
ตั้งแข้งมาไปสิเด้อ
ตั้งแข่งเอ็ดเวียกตั้งแข่งเนาะ เดี๋ยวท้าพอมาฮับกันทุกคน บ่ได้เจอไอ้แฟดซ้ำไอ้แฟดก็ไปจกยางคือกันเนาะนี่ <laughs> ก็เลยมาเจอพ่อไอ้แฟดอยู่หาผู้เดียวติ
อยู่นะแม่
เออแม่อ่ำก็อยู่นี่เนาะนี่อยู่หาไอ้แฟดเนาะ นางทา
แมวเรียบงัวเลยจะก่อนสองตัวละ ไก่น้อยโอ้กำบ่ตายนี่ไก่น้อย
ได้เจ็ดฟอน
จะฟอน
โอ้ได้จะซ่องตัวคุณน่ะ
เออได้สองตัวหนูพุกสองตัว
ป้าได้ไล่แท้
ก็บ่เห็นตายละไก่น้อยจะฟอนกินโอ้ไก่พอไล่ก็หมด โอ้จะเป็นอย่างนี้สนิมันคาบคอแก้ไปปากเลย
เออเป็ดเฮามันก็ยังเอา
คาบนี่เลย ดึงเข้าไปยาขามัน
เออ
ห้างแห้วเป็ดเพิ่นไปทึกอีก <laughs> ได้กินเป็ดอีกกินจะฟอนอีก
ไอ้กินทั้งเป็ดได้กินทั้งฟอน
กินทั้งจะฟอนอีก เข้าท่าว่าเป็นตาห้างจบดี
คุ้มค่าได้กินทั้งเป็ดได้กินทั้งจฟอน
จะฟอนอีกจะฟอนก็ตายเป็ดก็ตาย
ตกลงสิเอาเป็ดหรือเอาจอนฟอน
เอาทั้งสองอันเลย
เอาทั้งสอง โอเคทุกคนเดี๋ยวท้าพ่อมาตุ๊กไปค่ายางมาแล้วแล้วกะเป็นยังไงดีใจว่าได้เงิน
ดีใจได้เงินหลาย
<laughs> ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อก็ถ้าใครมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปในเด้อทุกคนบ๊ายบาย